ซื้อของกับอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมท่านจะได้ความอุ่นใจในการรับประกันนะครับผมให้คำแนะนำที่ดีนะครับผมไม่ต้องโทรไปถามคนโน้นคนนี้นะครับผมซื้อของจากผมโทรถามผมคนเดียว สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมเอาวันนี้วันที่ 9 มิถุนายนนะครับผม 2515 นะครับผม วันนี้ผมร้านอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้มีโอกาสอยู่ที่ร้านนะครับผม พาพี่น้อง FC นะครับผมลูกค้าท่านไหนที่อยากอุดหนุนปั๊มน้ำกับร้านอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมร้านโซล่าเซลล์เล็กๆนะครับผมแต่คุณภาพมาตรฐานนะครับผม วันนี้นะผมพามาดูอุปกรณ์ในร้านหน่อยสินค้าหน่อยมีอะไรบ้างนะครับผมช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับผมจัดโปรหน้าฝนหน่อยนะแผงโซล่าเซลล์ปั๊มโซล่าเซลล์ราคาไม่สูงนะครับผมแล้วได้การรับประกันที่ดีมีคุณภาพเปลี่ยนจริงเสียจริงเปลี่ยนจริงนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผม วันนี้ก็มีช่างเอ็มนะมาอุดหนุนร้านแต่เช้าเลยนะครับผมวันนี้จัดเป็นปั๊ม หอยโข่งกับปั๊ม submerse นะผมพร้อมแผงโซล่าเซลล์4แผงนะชุดยอดนิยมเลยนะครับผมอันนี้ก็สินค้าภายในร้านก็จะประมาณนี้นะครับช่วงนี้ หน้าฝนเราก็ไม่ค่อยสต็อกของเท่าไหร่นะครับส่วนตัวปั๊มหลายๆคนถามมาเยอะเลยนะปั๊มยี่ห้อไหนดีนะครับผมบอกตรงนี้เลยยี่ห้อไหนก็ดีถ้าซื้อกับผมนะครับผมเพราะว่าเสียผมเปลี่ยนให้นะครับผม ฝากถึงสำหรับลูกค้าหรือคนไหนที่คิดจะติดตั้งโซล่าเซลล์ซื้อไปติดตั้งเองนะครับผมหลายๆคนนะเจอปัญหาสั่งซื้อของไปแล้วไม่ประสบผลสำเร็จดังคาดหวังนะครับผมแล้วสินค้าอุปกรณ์เขาไม่ให้เปลี่ยนมั่งอะไรมั่งเสียมั่งนะครับผมถามว่าซื้อมาจากไหนบอกซื้อจากร้านแถวบ้านหรือซื้อจากร้านค้าที่อื่นนะโทรมาสอบถามผมเยอะเลยวันต่อวัน นะผมอย่างที่ผมบอกนะผม ซื้อของ ไม่ต้องไปดูยี่ห้อเยอะนะดูที่คนซื้อนะครับผมดูที่ คนที่เขาจะขายให้เรานะครับผมอย่างผมเนี่ยซื้อของจากผมเนี่ย เสียหนึ่งผมเปลี่ยนตัวให้นะครับผมดูแลให้สองท่านจะได้คำแนะนำที่ดีและถูกต้องนะครับผมในการทำงานของท่านท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับผม ถึงว่าผมจะขายราคาสูงไปนิดนะครับผมกว่าท้องตลาดทั่วไปบางทีก็ไม่สูงนะครับผมคือเราขายประกันนะครับผมเราประกันท่าน2ปีไม่ใช่น้อยวันนะครับผม2ปีเต็มๆที่ท่านจะใช้งานมันแล้วอุปกรณ์บางตัวมันเสียได้นะครับผมมันเสียบ่อยมากนะครับผมอย่างทุกวันนี้ผมก็ดูแลลูกค้าผมตลอดระยะเวลา2ปีที่ผมติดโซลาร์เซลล์มาก็รอดทุกเจ้านะครับผม เสียผมก็ไปให้ลูกน้องวิ่งไปเปลี่ยนให้นะครับผมหรือคนไหนอยากซื้อแบบไม่มีประกันไปราคาถูกๆก็มีนะที่ร้านนะครับผมมีทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นแผง เป็นปั๊มหอยโข่งปั๊ม submerse นะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม ยี่ห้อไหนก็ดีหมดนะครับผมถ้าซื้อจากผมท่านจะได้คำแนะนำที่ดีนะครับผม วันนี้ก็มีช่างเอ็มนะมาอุดหนุนแต่เช้าเลยนะครับผมนู่นเสื้อสีม่วงนะช่างเอ็มโซล่าเซลล์นะครับผมลูกค้าขาประจำนะครับผมติดหนี้ไว้ตลอด นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนอยากคิดจะสั่งซื้อนะครับผม ไม่ถือว่าแพงจนเกินไปนะเราซื้อการประกันซื้อคำแนะนำที่ดีนะครับผมเป็นแผงเป็นปั๊มยี่ห้อไหนถามได้รุ่นไหนถามได้นะครับผมให้คำปรึกษาทุกคำถามนะครับผมทุกวันนี้คนโทรมาสอบถามผมต่อวันเนี่ยเยอะมากส่วนใหญ่จะโทรมาถามนะครับผม ไม่ได้โทรมาซื้อนะครับผมซื้อกันบ้างนะครับผมอุดหนุนกันหน่อยนะครับผม บางคนก็ซื้อมาจากที่อื่นแล้วปั๊มไม่ติดปั๊มมีปัญหาลงบ่อไม่ได้มั่งแล้วมั่งเขาไม่ให้เปลี่ยนก็อย่าไปว่าเขานะครับผมเราเรียกที่จะซื้อกับเขาแล้วนะครับพูดหยอกกันเล่นนะครับผมอุดหนุนอำนาจโซล่าเซลล์หน่อยนะจะได้ให้คำปรึกษาที่ดีนานๆนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับผม วันนี้สวัสดีครับผม